ได้แล้ว
น้ำตาตลก
วันนี้อยู่กับพระเอกหนุ่มรูปหล่อประจำทีมงานนะคะ
สวัสดีครับ
น้องเสก น้องเสกเวทมนต์
ครับ
กินข้าวเช้ากับหยังลูก
กินกับมาม่ากับมาม่าครับแม่
มาม่าอย่างเดียวนี่ติ
ครับผมมาม่าอย่างเดียวกับต้นหอมอยู่หลังนั่นไปอั่นเอามาตัดใส่ครับต้มใส่กินกับอันนี้
ต้นหอม
ครับต้นหอม
ต้นหอมผักบัวเราเนี่ย
ครับต้นหอมครับ
เป็นจั่งใดทุกมื้อนี้อยู่ดีสำบายบ่ บ่ได้ บ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้ว
ครับสำบายดีครับ
บ่ได้มาสัมภาษณ์บ่ได้มาถามหลังจากที่ห่างเหินกันไปตั้ง ถ่ายตั้งแต่มื้ออยู่โนนสะอาด
ครับสำบายดีครับแม่อันนี้ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับกำลังมีช่อง YouTube คือแม่แหละครับ
กำลังทำช่อง YouTube ชื่อช่องว่าจั่งใดเกาะลูก
แม่นครับ ช่องเสกเวทมนต์ Official ครับเป็นภาษาไทยครับผมเป็นภาษาไทยครับตอนนี้ก็คนติดตามอยู่ประมาณสามร้อยกว่าๆครับ
ค่ะ แป๊บเดียวก็ฮอดพันเห็นบ่ของพี่อ้อนน่ะ ของพี่อ้อนยี่สิบแปดมื้อได้พัน
พันอัน
แต่เราต้องเฮ็ดคลิปลงเรื่อยเรื่อย
แล้ว ครบชั่วโมงหรือยัง
หยังเกาะลูก
ชั่วโมงครบแล้วบ่สี่พันชั่วโมง
ยังเลย
สี่พันชั่วโมงสี่พันนาที
สี่พันชั่วโมง สี่พันชั่วโมงก็สร้างรายได้ได้
ครับฝากพี่น้องติดตามด้วยเด้อครับผม
ถ่ายไปเรื่อยเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเดี๋ยวนี้เฮ็ดอิหยังแหน่ในแต่ละกิจวัตรประจำวันแต่ละมื้อแต่ว่าอยู่จั่งใดเฮ็ดจั่งใดงานที่หล้าเฮ็ดอยู่ทุกมื้อนี้เฮ็ดอิหยังแหน่
ครับ เอ่อ
ในช่วงโควิดนี่เฮ็ด เฮ็ดอิหยังแหน่
อั่นคันเพิ่นมีไลฟ์สดก็มาไลฟ์สดครับแต่ว่าคันมื้อใดบ่มีไลฟ์สดผมก็กลับบ้านไปเฮ็ดเวียกช่วยแม่ครับอยู่นาครับตอนนี้กำลังไถฮุดครับ
เฮ็ดนาก็เป็น
ครับผม
บ้านอยู่หยัง บ้านอิหยังเกาะอยู่อำเภอกุดจับบ้านหยังเกาะลูก
บ้านสังกอครับ
อืม
สังกอ
อันนี้คลิปที่สองแล้วถ่ายน้องคลิปหนึ่งแล้วจ้าเคยสัมภาษณ์คลิปหนึ่งแล้ว อันนี้คลิปที่สองถ่ายตั้งแต่มาอยู่นำใหม่ๆแต่ทันได้ลึงกันพู้น
บันนี้ลืมไป
ลึงแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ทั้งลึงทั้งฮัก เป็นตาฮักเป็นตาแพง
ครับ
น้องเสกนี่เป็นตาฮักเป็นตาแพงแต่ว่าแม่สงสัยตั้งแต่ชื่อเสกเวทมนต์นี่แม่นผู้ใดเป็นผู้ตั้งให้ก็เคยตอบไปแล้วเดะเนาะ
ครับตอบไปแล้วครับผม
เคยคิดว่าสิเปลี่ยนสิหยังบ่หรือว่ามักชื่อนี้แล้ว
เอาซื้อนี่แหละครับ
ดีแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะจั่นนี่ก็ถือว่ามักแล้วประทับใจแล้วก็คือใช้ชื่อนี้ไปเลยเสกเวทมนต์ชื่อเฟซก็เสกเวทมนต์
ครับผมเป็นภาษาไทยครับหาง่ายๆครับผม
ค่ะ ผลงานใน YouTube มีอิหยังแหน่เกาะลูกได้ยินคนเว้าแม่ตู่ว่ามี
YouTube เคยมีอั่นเคยมีเพลงครับผมสองเพลงครับซิงเกิลสองซิงเกิลครับผมแต่ว่าก็เดี๋ยวจะมีมีออกอีกอยู่ครับ
พี่น้องสามารถพิมพ์เข้าไปหาค้นหาได้เลยเนาะค่ะ
แม่นครับผม เพลงง่ายๆครับผมเสกเวทมนต์ใน YouTube ครับ อย่างก็หัวเอา
เว้าได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องทั้งเว้าทั้งยิ้ม
<laughs> อยากอายกล้อง
ฝากพี่น้องติดตามในเด้อค่ะเด้อพระเอก
ครับ
พระเอกหมอลำเสียงวิหคค่ะ ทุกมื้อนี้เรามีพระเอกหลายคนซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้าง
แม่นครับ
ซอยกันปรับปรุงพัฒนาผลงาน
ครับ
ค่ะ หลายมือก็หลายได้หลายไม้ก็เฮ็ดเรือนงาม ฝากพี่น้องอุดหนุนติดตามลูกหลานบ้านพี่น้อง
ครับ
ลูกหลานชาวอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีให้ได้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นดาวประดับวงการไปตราบนานเท่านานนะคะ ขอบคุณน้องเสกค่ะ